สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ของวันที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะหุ้นนิเคอิก็จะมีให้ชมวันละสองรอบนะครับนี่นิเคอิเช้านะวันละสองรอบนะครับรอบเช้ากับรอบบ่ายนะรอบเช้ากับรอบบ่ายนะครับ รอบเช้ามีอะไรบ้างมาดูได้เลยนะครับอ่าจดเอานะครับแบบเดือนๆนะครับวันนี้อาจารย์จะ ขออภัยด้วยนะครับเมื่อวานนี้ไม่ได้ลงสักคลิปเลยไปงานศพน้องสาวนะครับงานสีดำน้องสาวนะวันนี้ก็จะไปเผาวันนี้ก็จะไปเผาเป็นวันเผานะครับ ทำ สวดแค่คืนเดียวประหยัดดีไม่ใช่ประหยัดหรอกคือไม่มีเงินนะประมาณนี้นะครับ เลี้ยงคนแค่คืนเดียวเลี้ยงพระแค่นั่นแหละประมาณนี้วันนี้ก็เผาแล้วก็จบพรุ่งนี้ตักบาตรทำบุญเรียบร้อยแบบประหยัดที่สุดคือ เท่าที่มีเงินว่างั้นเถอะนะ อ่าครับมีเงินไม่ได้จัดหรูหราไม่ได้จัดเลี้ยงคนไม่ได้หมดเป็นแสนสองแสนนะ หมดแค่ประมาณหมื่นสองหมื่นนี่แหละหมื่นสองหมื่นก็สุดๆแล้วนะ ก็คือหลังจากงานศพแล้วก็ไม่เหลือตังค์เลยไม่มีตังค์เลยคือเริ่มต้นกันใหม่หาใหม่ประมาณนี้ครับ ก็มีแค่นี้แหละชีวิตคน ห่างกันเยอะนะพวกที่รวยก็รวยล้นฟ้ามีเงินนอกระบบ ไม่ได้เก็บไว้ในระบบเลย ถ้าประเทศไทยมีเงินในระบบกันเยอะๆเนี่ยประเทศไทยเศรษฐกิจก็คงจะดีกว่านี้เยอะแยะละก็คือมีเงินเข้ามาหมุนในประเทศอันนี้เงินเอาไปไว้บ้านใครบ้านมันเป็นร้อยล้านห้าสิบล้านเป็นพันล้านอยู่ในบ้านไม่ได้เอามาฝากธนาคารคือมันอยู่นอกระบบว่างั้นเถอะเงินมันก็เลยไม่มีเลยหายาก เอาจดเอานะครับไม่ต้องมาฟังเรื่องอาจารย์บ่นทำเพื่อนะ ครับเดี๋ยวเสร็จทำคลิปเสร็จก็จะเตรียมตัวไปงานศพแล้ว งานศพแล้ว เช้าตอนเช้าก็ตื่นตั้งแต่ตีสามทุกวันทุกวันนั่นแหละตีสามตีสี่ตื่นทุกวันประมาณนี้นะครับอ่ะจดเอานะครับเดี๋ยวเราบ่ายจะมาลงให้อีกนะครับประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ